จะมีผู้หญิงที่ไหน มารักผู้ชายแก่รุ่นพ่อแบบเนี้ย
เกม พูดจาให้มันดีๆหน่อยให้เกียรติกันบ้าง กวางเนี่ยเมียพ่อนะ
เมียคราวลูกนี่นะพ่อ ต้องให้ผมไหว้ด้วยไหมครับ
สบายไหมคะ
จ้ะ อากาศดีจังเนาะ อ่ะ กลับมาแล้วเหรอ นี่แกยังจำได้เหรอว่ายังมีบ้านอยู่
ผมไม่ได้อยากจะกลับมาหรอกครับพ่อ แต่ที่ผมต้องกลับมา เพราะผมยังจำได้ว่ายังมีสมบัติของแม่ที่ผมต้องคอยดูแล ไม่ให้พวกมดพวกปลวกมากิน
เกม พูดจาให้มันดีๆหน่อยให้เกียรติกันบ้าง กวางเนี่ยเมียพ่อนะ
เมียคราวลูกนี่นะพ่อ ต้องให้ผมไหว้ด้วยไหมครับ
อย่ามาประชดพ่อแบบนี้นะเกม
ผมไม่ได้ประชดพ่อ แต่นี่สมบัติของแม่ผมไม่ยอมให้ใครไปง่ายๆทั้งนั้น
กวาง พี่ต้นต้องขอโทษด้วยนะ ลูกชายพี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ต้น
มดตัวเล็กกินได้แค่น้ำตาล แต่บ้านเราดันมีมดตัวใหญ่ กินได้ทั้งขนมหวานเลย ใช่ไหมครับป้า
พอเถอะค่ะคุณเกม เดี๋ยวถ้าเกิดคุณต้นแกมาได้ยินอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีกนะคะ
ก็ผมไม่ได้ผิดนี่ครับ ที่ผมพูดก็ความจริงทั้งนั้น
ค่ะ เรื่องจริง แต่ฉันว่าคุณควรที่จะไปถามคุณพ่อคุณก่อนไหมคะ ว่าฉันน่ะ เคยเรียกร้องอะไรไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้อะพ่อคุณก็เป็นคนให้เองทั้งนั้นน่ะ
ยั่วยวนชวนให้หลงทั้งนั้นแหละ จะมีใครทนได้ล่ะ
คุณเกมคะ พอเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณเกมเข้าไปปลูกต้นไม้ในสวนกับป้า ต้นไม้ที่คุณเกมสั่งไว้มาแล้วนะคะ ไปเถอะค่ะคุณเกม ไปเลยค่ะคุณเกม
ชาเขียวค่ะพี่ต้น นี่ค่ะ
คุณจ้ะ เออ แล้วแม่เป็นไงบ้างอะกวาง
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ คุณหมออะบอกว่าให้กลับมานอนรักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะคะ
อืมดีละดีแล้วพี่ต้นว่านะนอนที่โรงพยาบาลมากมันไม่ดีหรอก กลับมานอนที่บ้านดีกว่านะ เออแล้วอีกอย่างเนี่ย กวางขาดเหลืออะไรก็บอกพี่ต้นนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ต้น ตอนนี้กวางก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างอะค่ะ
อืมไม่เป็นไรไม่ได้หรอกจ้ะเพราะกวางอยู่สาหน้าเมียของพี่ต้นนะ มีอะไรก็ต้องบอกพี่ต้นทันที นะจ๊ะ
ค่ะ งั้นกวางขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ แตงโม ว่าไงจ๊ะโม
เป็นไงมั่งกวาง อยู่กับคุณต้นมีความสุขดีไหม
ก็ดีนะ เขาก็ดูแลฉันดีอะ
ฉันดีใจกับแกด้วยนะกวาง ที่แกโชคดีได้เจอคนดีๆอย่างคุณต้นอะ เอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวไว้โทรชวนมากินข้าวด้วยกันนะ
โอเคจ้า
ดูท่าทางเนี่ยพ่อจะรักผู้หญิงคนนี้มากเลยนะครับป้า พนักงานเขาพูดกันทั้งบริษัทอะ
จะว่าไปอ่ะ คุณกวางแกก็เป็นคนดีนะคะคุณเกม ป้าไม่เคยเห็นคุณกวางอ่ะขอเงินคุณต้นเลยนะคะ ไม่ว่ารถสักคันหนึ่งเนี่ยคุณกวางก็ไม่เคยขอคุณต้นเลยนะคะ
ก็แค่รถมันน้อยไปสิครับป้า ผู้หญิงแบบเนี้ย ก็เป็นแค่คนดีในสายตาพ่อก็เท่านั้นแหละ จะมีผู้หญิงที่ไหน มารักผู้ชายแก่รุ่นพ่อแบบเนี้ย
คุณเกมคะทำไมคุณเกมไม่ลองเปิดใจคุณกวางดูมั่งเหรอคะ คุณกวางอ่ะเขาอาจจะรักคุณพ่อคุณเกมจริงๆนะคะ คุณเกมไม่สงสารคุณพ่อบ้างเหรอคะ
ผมขอตัวก่อนนะครับป้า พ่อเรียกผมมามีอะไร
พ่อมีเรื่องจะบอกแกเกม
เรื่องอะไรครับพ่อ
พ่อจะให้แก มาบริหารงานแทนพ่อ ในตำแหน่งประธานบริษัท และพ่อ จะไปแต่งงานกับกวาง และจะพากวางไปอยู่ต่างจังหวัด
พ่อรักผู้หญิงคนนั้นมากเลยเหรอครับ
ใช่ พ่อมีความจริงจะบอกแกเกม พ่อกับกวางเนี่ย ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ พ่อจ้างกวางมาเป็นเมีย เพื่อจะให้แกกลับมาทำงานแทนพ่อ ถ้าพ่อไม่ทำแบบนี้ แกก็ไม่กลับมาเกม
แล้วทำไมพ่อถึงจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ด้วยล่ะครับ
ก็อาจเป็นเพราะว่าพ่อเนี่ย รักกวางขึ้นมาแล้วจริงๆนะสิ พ่อถึงได้เรียกแกมาไง มาพูดเรื่องนี้
ผมขอโทษนะครับพ่อ ที่ผมเข้าใจพ่อผิดไปอ่ะ
เกมคือลูกชายคนเดียวของพ่อนะ ยังไงพ่อก็รักแกมากกว่าใครอยู่แล้ว นะ
ครับพ่อ
พี่ต้น
กวาง พี่ต้นมีเรื่องจะบอกกวาง
เรื่องอะไรเหรอคะพี่ต้น
ก็เรื่องของเรา พี่ต้น จะบอกกวางว่า ถ้าพี่ต้นขอกวางแต่งงาน กวางจะว่ายังไง
นี่ พี่ต้นจะขอกวางแต่งงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่ต้นเจอกวาง พี่ต้นคิดว่ากวางนี่แหละ จะดูแลพี่ต้นได้ไปตลอดชีวิต กวางแต่งงานกับพี่ต้นได้ไหมคะ นะ พี่ต้นจะเปลี่ยนสถานะของเมียรับจ้าง ให้เป็นเมียของพี่ต้นจริงๆนะ
แต่ กวางเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเองนะคะ พี่ต้น จะไม่รังเกียจกวางเหรอคะ
พี่ต้นไม่เคยรังเกียจกวางเลย และพี่ต้นไม่สนใจหรอกว่ากวางจะเป็นใครจะเป็นยังไง ขอเพียงแค่ว่ากวางรักพี่ต้น เหมือนพี่ต้นรักกวางก็พอ
ค่ะ กวางจะแต่งงานกับพี่ต้นค่ะ